สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลเกิดสงครามระหว่างเทพเจ้าในอินเดีย เทพเจ้าสายฟ้ายิงลูกศรฟ้าผ่า อีกฝ่ายคือเทพเจ้าแห่งไฟ สงครามดำเนินไปอย่างดุเดือด เหล่าทหารสวรรค์นับพันล้มตายในวันนั้น เหลือเพียงเทพแห่งพลังและเทพแห่งสงคราม เทพแห่งพลังพ่ายแพ้ต่อเทพแห่งสงคราม แต่ศัตรูไม่ได้สังหารเขา แต่แย่งชิงหินพลังจากศีรษะไป หนึ่งหมื่นปีต่อมาโลกกลายเป็นซากปรักหักพัง พื้นดินแตกระแหงทุกที่กลายเป็นทะเลทราย กลุ่มคนกำลังเดินทาง พวกเขามุ่งหน้าสู่เมืองสุดท้ายบนโลก ที่ยังคงอยู่ เพราะที่อื่นไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ผู้รอดชีวิตทั้งหมดจึงมารวมตัวกันที่นี่ ทำให้บรรยากาศในเมืองอึดอัด อาคารยักษ์ลอยอยู่กลางอากาศคือศูนย์รวม เจ้าของศูนย์รวมคือเทพแห่งสงคราม ผ่านไปหนึ่งหมื่นปีร่างกายเขา เขาต้องการพลังงานเพื่อรักษาความเป็นอมตะ ขณะเดียวกันศูนย์รวมที่เขาสร้าง ดูดพลังงานจากแก่นโลกทุกวัน เพื่อเติมพลังให้แบตเตอรี่สีแดง จากนั้นพวกมันจ่ายพลังงานให้ศูนย์รวมทำงาน และการดูดพลังงานจากแก่นโลก คือสาเหตุหลักทำให้โลกกลายเป็นที่รกร้าง แต่ในทางกลับกันภายในศูนย์รวม ต้นไม้เขียวชอุ่มไปทั่ว เทพเจ้าแห่งสงครามสร้างขึ้น เหมือนโลกธรรมชาติ แม้กระทั่งชายหาดเทียม ชีวิตในศูนย์รวมนี้ไม่ต่างจากสวรรค์ ในขณะที่ผู้คนภายนอกทุกข์ทรมาน ทุกคนจึงหวังที่จะได้อยู่ในศูนย์รวมนี้ อีกด้านหนึ่งเทพเจ้าสงครามเพื่อรักษาความเป็นอมตะ ใช้ทหารรับจ้างจากผู้หญิงทั่วโลก หญิงสาวที่สามารถมีบุตรได้ถูกจับมาทั้งหมด ผู้จัดการศูนย์เป็นคนโหดร้าย ผู้หญิงที่ไม่เชื่อฟังจะถูกฆ่าทันที ในศูนย์มีห้องนอนนับล้านสำหรับผู้หญิง พวกเขาใช้บาร์โค้ดที่มือเพื่อรับอาหาร คนท้องจะได้อาหารมากกว่า หญิงสาวเหล่านี้มีไว้เพื่อให้กำเนิดบุตรแก่เทพเจ้าแห่งสงคราม เกือบทุกผู้หญิงบนโลกที่ยังมีชีวิต ถูกจับมาที่นี่หมดแล้ว สิ่งที่น่ากลัว คือพวกเขาทั้งหมดถูกฝังเชื้อของเทพเจ้าสงคราม แต่ไม่ใช่เพื่อให้กำเนิดทารก เทพเจ้าแห่งสงครามต้องการหาบุตรที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ เพื่อใช้เป็นเครื่องสังเวยเพิ่มพลังให้เขา จนถึงวันนี้ได้ทดลองไปแล้วสิบล้านกรณี แต่ยังไม่พบบุตรที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วล้มเหลว จะถูกใส่เข้าไปในเครื่องจักรเพื่อสกัดซีรั่มจากทารกในครรภ์ เครื่องจักรจะดูดชีวิตของทั้งแม่และลูก ใส่ลงในขวดเล็กๆ หญิงตั้งครรภ์จะถูกโยนลงรางเลื่อนเข้าเตาเผา ทุกปีมีผู้หญิงนับล้านถูกสกัดซีรั่มและเสียชีวิตแบบนี้ ผู้จัดการถือขวดซีรั่ม พร้อมกับคนรับใช้ผมหยิกขึ้นไป พบเทพเจ้าแห่งสงครามผู้โหดร้าย เขาเอาขวดซีรั่มเสียบเข้าที่รูอก ทันใดนั้นพลังชีวิตของทารก นับล้านก็ถ่ายเทเข้าร่างของเขา นั่นคือวิธีที่เขาดูดซับพลังมนุษย์ และช่วยให้เขาคงความเป็นอมตะ สิ่งนี้ผลักดันให้โลกเกือบถึงจุดดับสูญ น่าเสียดาย เขายังไม่พบทายาทสายเลือดบริสุทธิ์ เขาจึงฆ่านักวิทยาศาสตร์หัวหน้าโครงการนี้ ฉากเปลี่ยนมาที่ไดอาน่า เธอคือผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ทายาทสายเลือดบริสุทธิ์ของเขา แต่เพราะเธอปิดบังการตั้งครรภ์จึงยังไม่ถูกนำตัวไปสกัดซีรั่ม ไดอาน่าวิงวอนให้เพื่อนช่วยพาเธอหนีออกไป ฉากย้อนกลับไป ยี่สิบห้า ปีก่อน ตอนนั้นเด็กถูกทอดทิ้งคือพระเอกของเรื่อง นาดันถูกนักบินอิสระเลี้ยงดู ตั้งแต่เด็กก็ใช้ปืนช่วยพ่อบุญธรรมสู้รบ ด้วยการฝึกฝนการต่อสู้จากพ่อบุญธรรม นาดานได้พัฒนาทักษะการต่อสู้อย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันนาดานเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขากลายเป็นนักล่าเงินรางวัลคนหนึ่ง เพื่อหาหน่วยกิตให้ได้เข้าไป อาศัยอยู่ในคอมเพล็กซ์ด้วยพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ นาดานเอาชนะนักล่าเงินรางวัลคนอื่นๆได้อย่างง่ายดาย วันนี้จึงจับผู้ต้องหาที่คอมเพล็กซ์ต้องการตัวได้ ด้วยเหตุนี้ตัวเอกได้รับรางวัลเข้าเยี่ยมชมคอมเพล็กซ์หนึ่งชั่วโมง การได้เข้ามาครั้งแรกทำให้นาดานตะลึง เขาพบว่าที่นี่สวยงามราวกับสวรรค์ ตรงข้ามกับโลกแห้งแล้ง นาดานสาบานว่าไม่ว่าอย่างไร เขาจะจับทุกคนที่คอมเพล็กซ์ต้องการ แลกกับการได้ตั๋วมาอยู่ที่นี่ ฉากเปลี่ยนไปที่ไดอาน่ากำลังตั้งครรภ์ลูกสายพันธุ์บริสุทธิ์ โชคร้ายที่ทหารคนหนึ่งค้นพบความลับของเธอ ไดอาน่าขอให้เพื่อนช่วยจัดการทหารคนนั้น ไม่คาดคิดว่าเพื่อนคนนั้นกลับส่งปืนให้ ทหารคนนั้นผลคือไดอาน่าถูกพาไปตรวจสอบ เธอถูกค้นพบว่าตั้งครรภ์ลูกสายพันธุ์บริสุทธิ์อย่างรวดเร็ว จึงถูกนำตัวไปยังเครื่องสกัดชีวิตทันที ไดอาน่าถูกนำเข้าเครื่องนี้อย่างรวดเร็ว หนวดปลาหมึกเสียบเข้าที่ท้อง ดูดพลังชีวิตของลูกสายพันธุ์บริสุทธิ์ใส่ลงในขวดเซรั่ม ในขณะที่ไดอาน่ากำลังจะเสียชีวิตไฟก็กระพริบ ทุกคนตกใจไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้จัดการตกตะลึง พบว่าไดอาน่าไม่อยู่ในเครื่องจักรแล้ว เธอลื่นไถลเข้าใกล้เตาเผา แต่เพื่อนของเธอดึงไว้ทัน เพื่อนของเธอตั้งใจใช้วิธีนี้เพื่อช่วยไดอาน่า เมื่อหลุดออกมาเธอบอกว่าเป็นสมาชิกฝ่ายต่อต้าน พวกเขากำลังตามหาทายาทสายบริสุทธิ์ ผู้ที่พวกเขาเชื่อว่าจะเอาชนะเทพแห่งสงคราม ขณะที่ทั้งสองกำลังหนีผ่านช่องระบายอากาศ โชคไม่ดีที่มีทหารคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามา หญิงสาวรีบกระโดดถีบเขาให้ตกลงไป แล้วรีบปิดประตูกั้นทหารคนอื่นไว้ ดึงรั้ง ให้เวลาไดอาน่าหนีผ่านท่ออีกทาง ยอมสละตัวเองเพื่อให้ไดอาน่าหนีรอด นางเอกวิ่งมาถึงทางออกในเวลาต่อมา กลุ่มต่อต้านรออยู่ข้างนอกเพื่อพาไดอาน่าไป ใครจะคิดว่าไดอาน่าเพิ่งก้าวลงมาก็เจอกับดักไฟ ในขณะที่ทหารยามก็กำลังไล่ตามมา ไดอาน่าหมดทางเลือกต้องเสี่ยง เธอก้าวเข้าไปในทะเลเพลิง หวังว่าทายาทสายบริสุทธิ์จะช่วยชีวิตเธอ และแล้วดูเหมือนจะมีพลังลึกลับบางอย่าง ปกป้องไดอาน่าจากเปลวไฟ ในขณะเดียวกันที่ศาลเจ้าโบราณ เทพแห่งพลังที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ที่นั่น ท่านรู้สึกได้ว่าเด็กที่จะช่วยมนุษยชาติกำลังจะถือกำเนิด เด็กคนหนึ่งเข้ามาพร้อมกับหินแห่งพลัง เทพเจ้าแห่งพลังได้รับหินที่หายไปหนึ่งหมื่นปีคืนมา เมื่อถูกแกะออกเขารีบติดมันกลับไปที่หน้าผากทันที หินได้มอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้แก่เขา เทพเจ้าแห่งพลังรีบจากไปเพื่อปกป้องลูกแท้ๆของเขา ส่วนไดอาน่ากำลังเดินผ่านอุโมงค์ไฟ เสื้อผ้าไม่หมดแต่เธอไม่เป็นอะไรเลย ต่อมาผู้จัดการพบว่าไดอาน่าหนีไปแล้ว จึงสั่งให้ทหารไปจับตัวเธอ พร้อมทั้งออกประกาศจับกลุ่มรับจ้าง ไดอาน่าถูกพากลับไปโดยกลุ่มต่อต้าน พวกเขาต้องการพาเธอกลับไปยังฐานเพื่อปกป้อง ทั้งสี่คนบินไปบนรถความเร็วสูง โชคไม่ดีระหว่างทาง ถูกรถทหารขวางไว้อย่างกระทันหัน พวกเขาต้องการตรวจสอบท้ายรถ ชายชราแกล้งทำเป็นคนรับซื้อเศษเหล็ก ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย แต่ตามคำสั่งเขาต้องเปิดท้ายรถ ทหารมองเข้าไปในท้ายรถที่ว่างเปล่า เขาโยนเศษเหล็กเข้าไปในรถ ทันที สิ่งนี้ทำให้เขาพบว่าท้ายรถมีภาพลวงตา ทหารคนนั้นอยากรู้อยากเห็นจึงเข้าไปตรวจสอบ แต่จากด้านหลังหญิงสาวยิงปืนสังหารเขา ชายหนุ่มด้านนอกรีบโจมตีคนที่เหลือแม้จะสังหารเขาได้แต่ทหารก็ส่งสัญญาณเตือนทันทั้งกลุ่มรีบขึ้นรถหนีไปอย่างเร่งด่วนพระเอกเป็นนักล่าเงินรางวัลที่ตอนนี้อยู่ที่บ้านได้รับแจ้งว่ามีการออกประกาศจับไดอาน่าที่กำลังตั้งครรภ์โดยมีค่าหัวหนึ่งล้านหน่วยทำให้เขารีบออกเดินทางทันทีทางนี้รถของไดอาน่าถูกทหารไล่ล่าจนมาถึงหญิงสาวจึงขับมอเตอร์ไซค์บินออกไปเพื่อสกัดกั้นเส้นทางเธอปล่อยระเบิดควันสีชมพูรอบๆจากนั้นโยนระเบิดมือจากด้านหลังจนสามารถเอาชนะศัตรูได้ตอนนี้นักล่าเงินรางวัลอีกคนที่มีผมหยิกกำลังไล่ตามมาคนนี้เป็นนักล่ามืออาชีพเขาสั่งให้คนของเขายิงใส่คนขับรถอย่างต่อเนื่องส่วนตัวเขายิงตะขอเหล็กเชื่อมต่อกับรถของตัวเองด้วยตะขอนั้นเขาสามารถกระโดดขึ้นไปเกาะรถได้สำเร็จเพียงกระโดดครั้งเดียวก็สามารถเอาชนะผู้คุ้มกันได้เขาเดินหน้าเตรียมจับตัวไดอาน่าสาวกบฏในตอนนี้ก็กลับมาแล้วแต่พอบินเข้ามาก็ถูกคนผมหยิกจัดการจนกระเด็นเขามีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆหญิงสาวเตะเขาจนกระเด็นออกจากรถได้แต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกเขายิงตะขอมาเกี่ยวที่ขาหญิงสาวพยายามเกาะให้แน่นเพื่อเอาชีวิตรอดแต่อีกฝ่ายปีนตามเชือกกลับขึ้นมาบนรถเพื่อปกป้องเด็กหญิงสาวตัดสินใจปล่อยมือตายพร้อมกับคนนั้นทำให้คนที่เหลือเศร้าโศกอย่างมากแต่พวกเขายังไม่ทันคิดอะไรก็ต้องต่อสู้ต่อลุงหัวล้านยิงปืนจนยานบินของนักล่าตกได้สองลำยานบินพุ่งชนรูปปั้นทำให้มือหินร่วงลงมารถถูกขวางทางจนต้องหยุดถูกทหารล้อมไว้ทันทีทหารของเราสองคนถูกควบคุมตัวอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาวิกฤตเทพเจ้าแห่งพลังปรากฏตัวทันเวลาเขารู้สึกถึงพลังบริสุทธิ์ของเด็กที่นี่ทหารยิงปืนใส่เขาแต่ไม่เป็นอันตรายเลยเทพเจ้าแห่งพลังกระโดดลงมาหักปืนและจัดการกับทหารพวกนั้นอย่างง่ายดายอาวุธจากอนาคตไม่มีผลกับเขาเลยเทพเจ้าแห่งพลังจัดการพวกเขาทีละคนเห็นหญิงตั้งครรภ์เขาต้องการเข้าไปทักทายจับทหารทั้งสิบคนที่ขวางทางได้อย่างง่ายดายยกทหารหกคนขึ้นฟ้าด้วยมือทั้งสองเบาราวขนนกมองไปที่อนาเขาจำเธอได้ทันทีเพราะเธอเหมือนภรรยาของเขาในอดีตมากตอนนี้ด้านนอกทหารซอมบี้กำลังยิงกระสุนมาเทพเจ้าโกรธมากจนหักสะพานเหล็กของรถแล้วกระโดดขึ้นไปทำลายคนนั้นจนแหลกละเอียดในขณะเดียวกันนาดานก็ขับรถมาถึงเขาจัดการทหารหลายคนระหว่างทางความจริงคือไม่ต้องการให้พวกเขาแย่งรางวัลนาดานเข้าใกล้ไดอาน่าอย่างรวดเร็วแต่ก่อนที่จะจับตัวเธอได้เทพเจ้าก็โยนเขาไปไกลเป็นร้อยเมตรนาดานเล่นสกปรกเขาสร้างภาพลวงตาของตัวเองมากมายทำให้เทพเจ้าสับสนเพื่อโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวแต่เทพเจ้าแห่งพลังไม่ใช่คนธรรมดากระทืบพื้นสร้างฝุ่นเพื่อจับนาดานพระเอกต่อยเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล ต่อสู้กับเทพเจ้าทำให้เจ็บปวดมากนาดานเล่นสกปรกโดยขว้างกุญแจนาโนออกมารีบล็อกมือทั้งสองข้างของเทพเจ้าทันทีแต่ไม่คาดคิดว่าเทพเจ้าแรงมากหักกุญแจนาโนออกใช้สองมือขว้างเขาไปไกลร้อยเก้าโชคดีที่นาดานมีจรวดที่เท้าจึงเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วครู่ต่อมาถูกเทพเจ้าผลักจนลอยไปไกลขาติดอยู่ในหลุมเทพเจ้าถือก้อนคอนกรีตหนักพันตันเตรียมจะสังหารเขาในยามคับขันรถคันหนึ่งบินมาชนเทพเจ้ากระเด็นปรากฏว่าเป็นรถปัญญาประดิษฐ์ของเขา เทพเจ้าใช้ขาข้างเดียวหยุดรถที่พุ่งเข้ามาใช้สองมือหักล้อทำลายรถนาดานใช้ชุดเกราะเหล็กซัดเทพเจ้าเข้าไปในคอนกรีตที่กำลังจะพังจากนั้นทำลายเสาเพื่อฝังเทพเจ้าพระเอกคิดว่าเอาชนะได้แล้วแต่เทพเจ้าลุกขึ้นมาจากซากปรักหักพังขว้างนาดานทะลุกำแพงคอนกรีตหลายชั้น นาดานจึงคว้าโซ่เหล็กใหญ่มารัดเทพเจ้าเขาบินขึ้นไปผูกเทพเจ้าไว้กับก้อนคอนกรีตขนาดใหญ่แต่ก้อนคอนกรีตให้ตกลงมาทำให้เทพเจ้าถูกแขวนสูงแต่เทพเจ้าไม่ง่ายที่จะพ่ายแพ้เขาสะบัดมือทั้งสองดึงโซ่อย่างแรงทำให้รูปปั้นหนักล้านตันถล่มลงมาและหลุดออกเทพเจ้ากลับไปยังฐานทัพกับกลุ่มต่อต้านที่นั่นพวกเขามีนักรบนับพันติดอาวุธทันสมัยผู้นำฝ่ายต่อต้านเป็นผู้หญิงและประชาชนที่นี่ก็ดีใจเพราะพวกเขารู้ว่าไดอาน่าจะเป็นคนที่สามารถช่วยมนุษยชาติฝั่งนี้ได้นาดานตื่นขึ้นมาท่ามกลางซากปรักหักพังทหารกลุ่มนั้นกล่าวหาว่าเขาโจมตีพวกเขาทำให้นาดานถูกขึ้นบัญชีดำห้ามเข้าคอมเพล็กซ์ตลอดชีวิต แต่นาดานรีบเจรจากับพวกคนเลวพวกเจ้าไม่สามารถเอาชนะเทพเจ้าแห่งพลังนั้นได้มีแต่ข้าเท่านั้นที่รู้วิธีเอาชนะเขาผู้จัดการได้ยินแล้วสนใจจึงอนุญาตให้นาดานไปจับหญิงท้องถ้าจับได้จะให้เข้าไปอยู่ในคอมเพล็กซ์ได้เลย นาดานรีบกลับบ้านเตรียมอาวุธเขาสร้างอุปกรณ์พร้อมชุดเกราะไอรอนแมนหุ่นยนต์ยักษ์ย้ายตัวหนึ่งที่สามารถเอาชนะเทพเจ้าแห่งพลังนั้นได้ยังติดตั้งจรวดให้มันด้วย ในขณะเดียวกันนักล่าเงินรางวัลฟื้นขึ้นมาในทรายเขาได้ติดตั้งเครื่องติดตามไว้ในรถของตัวเองฝ่ายนาดานมาถึงฐานต่อต้านอย่างรวดเร็ว โดยมีชายหนุ่มที่เคยอยู่ที่นี่นำทางชายหนุ่มรับรองว่านาดานเป็นคนดีทหารยามจึงปล่อยผ่านใครจะรู้ว่าเมื่อเข้าไปได้สักพักนาดานใช้ไฟฟ้าช็อตทหารยามและชายหนุ่ม ตอนนี้เทพแห่งพลังกำลังปกป้องนางเอกจู่ๆคนที่ปลอมตัวเป็นเทพก็ปรากฏตัวขึ้นแน่นอนว่านั่นคือนาดานที่ใช้ภาพลวงตาทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด เทพแห่งพลังโจมตีจนนาดานเผยตัวตนที่แท้จริงพระเอกใช้จรวดที่เท้าพุ่งไปจับไดอาน่า แต่เทพแห่งพลังจับตัวเขาและขว้างออกไปเทพเหยียบทำลายเครื่องยนต์ที่เท้าของนาดานขณะที่กำลังจะสังหารจรวดก็พุ่งเข้ามาลูกที่สองเทพจับไว้และโต้กลับจนรถระเบิด พร้อมกับขว้างนาดานเข้าไปในนั้นแต่จากในเปลวไฟหุ่นยนต์ยักษ์ย้ายก็ปรากฏขึ้นนี่คือเครื่องจักรที่เขาเตรียมไว้สู้กับเทพพลังของมันแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าทันใดนั้นท้องฟ้าก็ถูกโจมตียานอวกาศนับหมื่นจากศูนย์รวมได้มาถึงแล้วผู้จัดการเรียกร้องให้ฝ่ายต่อต้านยอมแพ้แต่ผู้นำสั่งให้ทุกคนต่อสู้ข้างในนาดานใช้เครื่องจักรต่อสู้กับเทพเขายังต้องการจับไดอาน่าเพื่อรับรางวัล แต่เทพดึงเขาตกลงมาจากกำแพงด้านนอกทหารนับล้านปรากฏตัวข้างในทหารต่อต้านหมื่นนายก็พร้อมแล้วผู้จัดการยิงไม่สามารถทำลายโล่แม่เหล็กได้เขาต้องใช้ปืนใหญ่จนทำลายโล่สำเร็จทหารศูนย์รวมบุกเข้ามาอย่างท่วมท้นฝ่ายต่อต้านก็บุกเข้าไปอย่างบ้าระห่ำสงครามใหญ่อันน่าสะพรึงกลัวได้เริ่มขึ้นเหมือนกับสงครามระหว่างดวงดาว ขณะเดียวกันนาดานกับเทพก็ยังต่อสู้กันอยู่แต่ในช่วงเวลาที่เผลอเทพเจ้าได้ดึงแกนพลังงานของหุ่นยนต์ออกมาทำให้นาดานข้างในไม่สามารถควบคุมได้เทพเจ้าใช้เชือกพุ่งเข้าไปมัดหุ่นยนต์และกระโดดขึ้นไปเตะจนหุ่นยนต์ล้มลงด้านนอกผู้คนนับล้านยังคงยิงต่อสู้กันผู้จัดการใช้ปืนใหญ่ยิงทำลายป้อมปืนของฝ่ายเรากองกำลังต่อต้านรู้สึกว่ากำลังจะพ่ายแพ้ผู้นำหญิงรีบให้ผู้หญิงอพยพออกไปก่อนไม่คาดคิดว่าผู้จัดการใช้หุ่นยนต์หมึกยักษ์ย้ายจับไดอาน่าได้ผู้นำฝ่ายต่อต้านใช้ไม้ช็อตไฟฟ้าตบหน้าเขาแต่หลังจากนั้นก็ถูกเขาสังหารไดอาน่าพลัดตกจากยานอวกาศโดยบังเอิญเทพแห่งพลังไม่ทันคว้านิ้วของเธอไว้โชคดีที่นาดานปรากฏตัวในยามคับขันใช้เครื่องยนต์จรวดคว้าเธอไว้ได้ทัน เทพแห่งพลังดึงทั้งสองคนขึ้นมาคิดว่านาดานเป็นคนเลวจึงต่อยเขาหนึ่งทีนาดานกระเด็นไปไกลแล้วสลบจู่ๆหุ่นยนต์หมึกยักษ์ย้ายบินมาจับเทพเจ้ามันยื่นหนวดออกมาตรึงเทพเจ้าไว้กับพื้นหินทำให้ผู้จัดการจับไดอาน่าได้เขาพาไดอาน่าบินกลับไปที่ยานอวกาศเทพแห่งพลังโกรธมากแต่ทำอะไรไม่ได้ผู้จัดการพูดอย่างหยิ่งผยองว่าไม่มีใครช่วยเธอได้ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดไม้เท้าวิเศษตกลงมาในมือนาดานและเรืองแสงไม้เท้าวิเศษบินไปทำลายยานอวกาศนาดานมีลักษณะเหมือนเทพเจ้ายานอวกาศที่บินมาถูกเขาจับได้เพียงดีดนิ้วเบาๆก็สามารถทำลายยานอวกาศได้นาดานหมุนไม้เหมือนซุนหงอคงยานอวกาศถูกเขาตีราวกับตีลูกบอลภาพนี้ช่างคุ้นเคยเทพแห่งพลังนึกออกว่านั่นคือพี่ชายของเขาในอดีตผู้จัดการยิงปืนใหญ่ออกมานาดานพุ่งเข้าไปใช้ไม้รับพลังงาน ใช้มันจัดการผู้จัดการคนนั้นเขาช่วยไดอาน่าได้สำเร็จออกจากยานก่อนที่มันจะระเบิดคิดว่านาดานมาเข้าพวกแล้วแต่เขากลับฟื้นคืนสติเป็นนักล่าเงินรางวัลอีกครั้งเขาพาไดอาน่าขึ้นยานกลับไปส่งที่ศูนย์รวมเทพแห่งพลังรีบสลัดเชือกจับยานไว้แน่นเขาตะโกนเรียกพี่ชายแต่นาดานไม่เข้าใจเขากดให้ยานเร่งความเร็วพุ่งไปเด็กน้อยข้างๆถามว่าใครนะเทพแห่งพลังนึกถึงตอนที่เทพสายฟ้าเอาชนะเขาพี่ชายของเขาขับรถม้าไฟมาช่วยช่วยนาดานเทพแห่งไฟ ลูกธนูไฟพุ่งมาระเบิดสายฟ้าเทพสายฟ้าได้รับความช่วยเหลือจากเทพทั้งสามโลกแต่นาดานไม่ได้แสดงท่าทีอ่อนแอเขาถือธนูไฟทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเขาคือทายาทของเทพสุริยะ เปลี่ยนฉากมาทางนี้คนรับใช้นำเซรั่มมาให้เทพสายฟ้าก่อนไฟดับเขาสามารถสกัดหยดเลือด เทพสายฟ้าฉีดซีรั่มหนึ่งหยดเข้าร่างกายพลังของเขาระเบิดออกมาทันทีร่างกายที่เหี่ยวย่นและอ่อนแอฟื้นคืนชีพพลังหลั่งไหลราวกับดูดซาบจักรวาลทั้งหมดในพริบตาร่างกายก็แข็งแรงและกลับมาหนุ่มแน่นเพียงหนึ่งหยดมีพลังมหาศาลขนาดนี้เขาตั้งใจจะจับหญิงตั้งครรภ์คนนั้นให้ได้ครั้งนี้เขาจะออกไปด้วยตัวเองถือธนูพร้อมพลังอันไร้ขีดจำกัดต้องการจับลูกบริสุทธิ์ให้ได้ไม่ว่าอย่างไรภาคแรกของภาพยนตร์จบลงเพียงเท่านี้กดติดตามช่องเพื่อรับชมภาคสองนะคะบ๊ายบาย